4 โปรเจกต์ Blue Chip นะครับในช่วงตลาดขาลงแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นโอกาสให้เรานะครับเก็บของเพิ่มจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง Crypto Kung นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาจับตามองกับโปรเจกต์นะที่น่าสนใจมากๆในช่วงตลาดขาลงแบบนี้นะฮะจะมีอะไรบ้างนะครับให้เรามาช้อนซื้อกันนะครับโดยที่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกนะครับโปรเจกต์ต่างๆเป็น4หมวดหมู่นะฮะมากันที่โปรเจกต์แรกนะครับกับโปรเจกต์ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ GameFi นะครับก็คือโปรเจกต์ Gala Game นะฮะอย่างที่ใครหลายๆคนนะอาจจะทราบกันดีนะครับกับการที่ Gala Game เนี่ย นะฮะต้องการที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบของการ Play to Earn นะฮะต้องการที่จะสร้าง community ใหม่นะครับไม่ให้เป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนของแชร์ลูกโซ่นะครับหรือการที่นำเงินของผู้ลงทุนนะฮะหน้าใหม่มาจ่ายให้กับผู้ลงทุนหน้าเก่านะครับโดยที่เขาเนี่ยตั้งใจนะครับที่จะเป็น Gala Chain ของตัวเองนะครับก็คือพัฒนาแพลตฟอร์มนะโดยใช้เหรียญ Gala ในการซื้อ NFT เกมต่างๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับในปีนี้เนี่ยเราจะมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นแบบ Triple A เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นWalking Dead นะครับก็มา partner ด้วยนะครับซึ่งจะเปิดให้บริการในปีนี้นะครับแล้วก็โปรเจกต์นะฮะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอย่าง Mirandas นะฮะที่เพิ่งจะมีนะฮะการเปิดขาย land ไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเกมนะฮะก็เป็นที่น่าจับตามองสำหรับใครหลายๆคนนะที่สนใจในเรื่องของการเล่นเกม Play to Earn มากๆนะครับผมทีนี้เรามาลองดูกันนิดนึงนะครับผมเนี่ยได้มีโอกาสนะอยู่ในกลุ่มของ Gala Thailand นะครับก็มีโพสต์ของพี่ท่านนี้นะครับที่น่าสนใจมากๆนะโดยที่เขาเนี่ยได้มีการนะฮะอธิบายรายละเอียดนะครับว่า Gala เนี่ยคืออะไรนะครับเขาได้มีการบอกไว้ว่า Gala เนี่ยไม่ใช่เป็นเหรียญเกมที่หลายๆคนเข้าใจกันอยู่นะครับเพียงแต่ว่า Gala เนี่ยเป็นเหรียญแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีการอธิบายนะในเรื่องของการที่หลายๆคนอาจจะกังวลว่าคนที่ซื้อ node Gala เนี่ยเขาจะผลิต node ออกมาแล้วก็มาขายทิ้งทุกราคาหรือเปล่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ Gala นะฮะราคาดิ่งนะครับผมซึ่งพี่ท่านเนี้ยก็อธิบายไว้อย่างที่เข้าใจและก็เคลียร์มากๆนะครับถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่กลุ่ม Gala Thailand แล้วก็มาศึกษาได้นะครับผมโดยที่เขาก็มีการบอกไว้ว่าลำพังนะสำหรับคนที่ซื้อ Gala Node นะฮะแค่จะซื้อ NFT เนี่ยก็ไม่เพียงพอที่จะใช้แล้วนะครับผมทีนี้เรามาลองดูกันที่ community บ้างนะครับผมในส่วนของ Gala นะฮะถ้าเป็นตัวของ Twitter เนี่ยก็ปัจจุบันมีคน follow อยู่ที่ 280,000 เลยนะถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับ GameFi นะครับแล้วก็ถ้าเราลองมาดูนะครับความเคลื่อนไหวนะก็จะเห็นได้ว่านะฮะ ไม่มีเลยนะครับแม้แต่สักนิดเดียวที่เราจะเห็นในส่วนของการที่ผู้พัฒนาเนี่ยยอมแพ้หรือว่าเปลี่ยนใจไปทางอื่นนะเราจะเห็นได้นะครับผมทุกๆโพสต์นะฮะจะมีการ AMA นะครับพูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆนะ partner กับประเทศนู้นประเทศนี้นะฮะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูในตัวของ นี่นะครับผม Gala เองนะครับสำหรับเกมที่อยู่บนตัวแพลตฟอร์มของ Gala เนี่ยในอนาคตนะครับเราอาจจะเห็นนะครับผมเกมที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Gala นะครับเข้าสู่วงการ e-sport อย่างเต็มตัวนะฮะทีนี้เพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะครับว่าถ้าหลายๆเกมของ Gala เนี่ยสามารถนะครับผลักดันนะครับวงการไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนเองหรือว่าโลกของ e-sport เองนะครับจะเห็นได้ว่าโอกาสในการเติบโตของ Gala เนี่ยณปัจจุบันยังถือว่าไกลมากๆนะครับถ้าเราลองดูจากมูลค่านะของราคาเหรียญนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มีการวัดจากฟิโบนัชชีไว้นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าปัจจุบัน นะครับว่า Gala เนี่ยได้ราคานะครับลงมาที่แนวรับที่ผมมีการ mark ไว้นะ2อันด้วยกันนะครับก็คือเป็นสัดส่วนที่สำหรับสายที่อยากจะDCA นะครับหรือว่าเก็บออมเนี่ยก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเนื้อหาในการเชิญชวนให้ใครมาซื้อนะครับผมเพื่อนๆเราอาจจะลองนำไปพิจารณากันดูนะครับทีนี้มากันที่โปรเจกต์ที่2นะครับผมซึ่งผมมาจะเรียกโปรเจกต์นี้ว่า Exchange Token นะครับจะหนีไม่พ้นเลยนะฮะกับโปรเจกต์ของ BNB นะครับหรือว่า Binance นั่นเองนะทีนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างเจ้าเหรียญ Binance หรือ Binance Exchange เนี่ยปัจจุบันนะครับ Binance Exchange เนี่ยมี volume สูงที่สุดนะครับถ้าเทียบกับ Exchange เจ้าอื่นๆนะฮะโดยที่อยู่ที่ 26 ล้าน US ดอลลาร์หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบเป็นจำนวนเงินไทยนะครับก็ผมจะเอายกตัวอย่างคร่าวๆนะครับลองเอา 26 ล้าน US ดอลลาร์มาคูณ 34 ดูอยู่ที่ 884 ล้านนะครับผมณตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ตลาดนะครับกำลังซบเซาแต่มูลค่าของ volume เนี่ยก็ยังถือว่าเยอะมากๆนะครับผมทีนี้ทำไมผมถึงมาแนะนำในตัวของ Binance นะฮะถ้าเพื่อนๆลองเทียบดูนะครับในตัวของเหรียญนะที่เป็นของ Exchange เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่าง FTX หรือว่า KuCoin เองปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราถือเหรียญนะฮะจะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการที่ได้ลดค่าธรรมเนียมในการเทรดต่างๆนะครับแต่ของเจ้า Binance นะฮะจะทำให้ผู้ที่ถือครองนะสามารถ stake นะฮะเพื่อรับผลตอบแทนได้โดยที่จะอยู่ที่ 5-6 ถึง 7% เลยนะฮะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและอีกทั้งนะสำหรับคนที่ถือตัวเหรียญ BNB เนี่ยสามารถนะครับผมนำมาลง Vault เพื่อนะฮะ IDO เหรียญต่างๆนะครับที่กำลังจะ launch นะครับบน Binance Exchange นะทำให้เรามีโอกาสเป็นต้นสายของเหรียญอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทีนี้เรามาลองดูในตัวของราคานะครับซึ่งผมเนี่ยอ้างอิงจากการทำโลต่ำที่สุดของปีที่แล้วนะฮะก็คืออยู่ช่วงสักประมาณ200นะตอนนี้เนี่ยราคาของเหรียญ BNB เองนะฮะก็มีแนวโน้มนะครับที่จะตกมาที่กรอบที่ผมวางเอาไว้นะซึ่งเป็นกรอบที่ผมเองเนี่ยมักจะตั้งไว้นะสำหรับทำการช้อนซื้อนะครับผมที่นี้ก็ต้องบอกว่า Binance เองเนี่ยยิ่งราคาถูกก็ยิ่งเป็นโอกาสนะครับไหนจะเป็นเรื่องของการที่แพลตฟอร์ม Binance Exchange เนี่ยจะมีการ burn เหรียญเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันนะก็มีการ burn เหรียญราย transaction นะก็จะคล้ายๆกันกับตัวของ Ethereum นะที่มีการ burn เหรียญหรือว่านำไปล็อกเรื่อยๆนะครับผมด้วยปัจจุบันนะครับ Binance เนี่ยมียอด Follow อยู่ที่ 7.3 ล้านคนนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์มที่เป็น Exchange นะฮะทีนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับให้เรานะฮะได้เก็บของกันนะครับผมมากันที่นะฮะ ตัวของ Layer 1นะครับเป็นแพลตฟอร์มโปรเจกต์ที่ 3 นะครับ ก็จะหนีไม่พ้นนะครับกับตัว Ethereum นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า Ethereum นะปัจจุบันนะครับเป็นเหรียญ Layer 1 นะครับผมที่เป็นอันดับ1นะฮะถ้าเทียบกับบรรดา Layer 1 ทั้งหมดนะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยราคาของตัว Ethereum นะก็ถือว่าร่วงลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยประมาณสัก 50%นะครับมาดูกันในตัวของ use case นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเหรียญนะฮะที่เป็น Layer 1นะครับหรือเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะประเมินมูลค่าของเขาจากแค่ราคาไม่ได้นะ ถ้าเรามาลองดูในเว็บของ DeFi Llama นะจะเห็นได้ว่านะปัจจุบันเนี่ยใน chain ของ Ethereum นะครับจะมีมูลค่าเงินนะล็อกอยู่ที่ 117 billion US ดอลลาร์นะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับผม 117000000 นะครับเราลองมาคูณที่ 34 นะจะอยู่ที่ 39,780 ล้านนะครับผมนี่เฉพาะในช่วงตลาดขาลงแบบนี้นะซึ่งตัวของ Ethereum เองนะเคยมีเม็ดเงินล็อกมากสุดอยู่ที่นะฮะ160 billion กันเลยทีเดียวนะครับถ้าหากเราลองดูนะครับในปีนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองมากๆนะก็คือในตัวของ Ethereum 2.0 นะครับที่จะเปลี่ยนรูปแบบของ Ethereum นะครับจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะฮะในตัวของ 2.0 นี้นะครับจะเริ่มนะครับผมมา launch ในปีนี้นะครับซึ่งเขาก็มีการบอกไว้เป็นช่วง Q2 ของปี 2022 นี้นะฮะทีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสนะให้เรานะมาเก็บของกันนะครับผมอาจจะพาไปดูในตัวของราคานิดนึงนะครับ Ethereum เนี่ยณปัจจุบันนะครับราคาก็มีการตกมาในกรอบนะครับกรอบแรกนะที่เราสามารถช้อนซื้อได้นะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปพิจารณากันดูนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันนะในตัวของ Layer 1เนี่ยนะครับ Ethereum เนี่ยเป็น Layer ที่มีเม็ดเงินหมุนเวียนสูงมากแล้วก็มี use case นะฮะถ้าเพื่อนๆดูอย่างในตัวของแพลตฟอร์ม NFT อย่าง OpenSea นะครับผมก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะครับจากการซื้อขายเนี่ยก็มีการทำรายได้นะครับสูงมากกว่า 200 กว่าล้าน US ดอลลาร์นะฮะทีนี้เราก็ลองดูว่าถ้าแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าของเขาได้เองนะครับผมมันก็เป็นโอกาสนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยถือแพลตฟอร์มเหรียญ Layer 1นะฮะที่มีโอกาสเติบโตนะครับผมทีนี้นะครับมากันที่โปรเจกต์สุดท้ายนะครับจะหนีไปไม่ได้เลยนะกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Oasis นะครับหรือว่า Rose Project นั่นเองนะครับผมเองก็เคยมีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโปรเจกต์ Rose กันไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆมาลองดูกันนิดนึงนะในช่วงที่ตลาดนะฮะมีการเทขายอย่างรุนแรงนะครับต้องถือว่าในตัวของ Rose เองทำ performance ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเรามาลองดูนะครับเป็นตัว Fibonacci ที่ผมตีไว้ณตอนนี้นะ Rose ถือว่ามูลค่านะครับลงมาจาก all time high เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับถ้าเรามาลองดูกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันนะครับ Rose เนี่ยมูลค่านะหล่นมาจาก all time high อยู่ที่ 50% เท่านั้นเองนะถ้าเทียบกับหลายๆเหรียญที่เป็นตัวแพลตฟอร์มที่ยังไม่ได้มี use case จริงจังเนี่ยแพลตฟอร์มอื่นก็ลงไปที่ประมาณ 60-70% แล้วนะครับผมทีนี้เรามาลองดูนะสิ่งที่น่าเกามากๆนะครับอย่างโปรเจกต์ Oasis นะที่เป็น Privacy Layer 1 นะครับผมก็ นะเคยนะฮะมีการจับมือร่วมกันกับตัว Meta AI นะหรือว่า Facebook นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยกำลังจะพัฒนาไปในแนวทางไหนกันนะครับผมแต่ทีนี้นะถ้าเรามาลองดูนะโอกาสในการเติบโตนะแล้วก็พูดถึงเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยในโปรเจกต์ Oasis เองอยู่อันดับที่ 73 นะครับผมทีนี้นะถ้าเทียบกันกับแพลตฟอร์ม Layer 1 ต่างๆนะจะเห็นได้ว่าโปรเจกต์ Oasis เองนะครับมีนะครับเพดานให้เติบโตอีกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับความเสี่ยงนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องนำไปพิจารณานะครับในการตัดสินใจที่จะลงทุนในเหรียญ Oasis นะครับผมทีนี้นะครับก็ถ้าเรามาลองดูในเรื่องของ use case นะฮะปัจจุบันนะครับในตัวของ Oasis Network นะครับจะมี DeFi เจ้าแรกนะครับที่ชื่อว่า Yuzu Swap นะครับซึ่งเจ้า Yuzu Swap นะครับก็เป็น AMM นะครับทั่วไปนะที่ทำให้เราสามารถนะที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็น Decentralized Exchange ตัวหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือในตัวของ Yuzu Swap เองนะฮะมี bridge นะที่ทำให้เรานะสามารถยกย้ายเงินนะครับจาก chain อื่นๆนะฮะมายังในตัวของ Oasis Network นะผ่านตัว Wormhole นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะโอนถ่ายนะครับตัวเงินของเราเนี่ยได้จากทุก chain เลยนะครับมาที่ chain ต่างๆนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าในตัวของ Oasis Network นะฮะสามารถนะครับพัฒนามีการที่ดึงโปรเจกต์ต่างๆนะฮะมารันอยู่บน Oasis Network ได้นะฮะเราก็อาจจะเห็นตัวโปรเจกต์ของ Oasis นะเติบโตอีกหลายเท่ากันเลยทีเดียวนะครับก็สุดท้ายนะถ้าหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็สามารถกดไลค์หรือว่า Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมหรือหากใครนะมีไอเดียหรือมุมมองต่างๆนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ YouTube ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับสวัสดีครับ